สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมสวนกันหน่อยนะพามาดูสับปะรดสีของน้าเล็กที่ปลูกไว้ในสวนเนี่ยนะที่แยกเป็นกอเล็กๆนะ แล้วมันวันนี้มันออกดอก เป็นสับปะรดสีที่ชื่อว่าทิลแลนเซีย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันสวยงามขนาดไหนเคยเห็นกันหรือเปล่านะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนี่ฮะสับปะรดสีที่น้าเล็ก แยก จากกอใหญ่ๆมาใส่เป็น กระถางเล็กๆนะ เพื่อที่จะขยายเพิ่มปริมาณ นะตอนนี้เพิ่มได้เป็น ห้าสิบหกสิบ ต้นแล้วนะต้นเล็กๆเดี๋ยวไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหพี่น้องเอ๋ยดูสินี่ฮะ กอเล็กๆ ออกดอกแล้วฮะนี่ เราจะสังเกตว่าตอนที่เขาจะออกดอกเนี่ย ใบเขาเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีออก โทนแดงนะ แล้วก็จะมีดอกสีม่วงๆนะ สวยงามมากๆเลย เนี่ยพอเรามาดู หลายๆ กอหลายๆต้นนะ รวมกันมันก็จะสวยงามแบบนี้แหละเนี่ย นี่แหละความสวยงามของสับปะรดสีนะ ที่ออกดอกนะดอกสีม่วงสวยงามมากนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะ เนี่ย แค่รดน้ำ แบบ ฝอยๆนะฉีดน้ำกันนะ แค่นี้เขาก็ออกดอกแล้ว เดี๋ยวไปดูกอที่ใหญ่กว่า เรามาดูกอที่ใหญ่กว่าเขา ปลูกรวมกันนะมันก็จะออกดอก แบบนี้นะ นี่สวยงามเลย นี่เป็นไงฮะ สวยงามสุดๆนี่ นี่แหละความสุขของน้าเล็กก็อยู่ในสวนนี่แหละ มีมุมกาแฟที่เราจะ จิบกาแฟแล้วชม ไม้สวยๆของเราออกดอกอย่างมีความสุข อ่ะกับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ